สบายดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาเป็นแม่ค้าขายเลข ใครที่อยากได้สามล้านบาทมาซื้อเลย มาซื้อลินดาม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 า ถ้าว่าใครอยากซื้อเลขลาวสามล้านบาท มาซื้อกับลินดามื้อนี้ลินดามีเลขเด็ดเลขดีแต่บ่แม่นหาลินดาดอก เป็นฮ้านของติเพราะว่าทุกคนยังเห็นตีว่า ตอนนี้ตีเฮ็ดหยังตีขายเลข ตีขายเลขครับ นี่เลย ฮ้านขายน้ำปั้น และตีก็ยัง เป็นอ่า ขายเบียร์ขายน้ำขายน้ำเป๊ปซี่ขายน้ำอัดลมนี่นี่คือธุรกิจใหม่ของติอันนี้ก็คือของ เอื้อยสะใภ้ของติ และนี่ก็เป็นอ่ะอันนี้ก็แม่นกล้วยซาบ แต่บ่แม่นกล้วยซาบของติดอก ซิมเอาสิ เขาบอกว่าซิมฟรี อืม มื้อนี้ลินดาจะเป็นแม่น้ำหนึ่ง อันนี้คือเลขที่จะทึกในมือนี้ แต่ว่าติอ่ะ ยังบ่ว่างเพราะว่า ตอนนี้ติกำลังจดเลขให้เขาอยู่ สามล้านบาทใครอยาก ใครอยากได้อยู่ในเจียนใบนี้มีคำตอบ มาเด้อเออเออลูกค้าก่อน เพิ่นโต๊ะให้ ตอนนี้นั่งท่าขายเลขใบทราบใกล้สิหมดแล้ว อืม อือหือ ตอนนี้น้อง น้องแจ่ม โอ้ซีเอ็มกินมืด ตอนนี้น้องอ่ะแจ่มกำลังอ่ะ โอ้ยงามแบบนี้ ว่าบ่เอาความ งามนะ เอาแต่แม่ค้างามก็พอ งามเพลงงามมากแจ่ม ผ่านมาเบิ่งแจ่ม เออนะใส่ใส่แม่ค้านี่เนาะใส่อย่างเดียวนี้ ตอนนี้กำลังมา กิน กินอ่ะ น้ำแข็งใส่ฮานติแต่ว่าติบ่ว่างอ่ะมาสัมภาษณ์เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่นกำลังซีถือกัน เลขอ่ะ กำลังถือเลขหกตัว ได้ซื้อบ่ สามล้านบาทเนาะ
บ่ได้ซื้อทุนหายกำไรหมด
ซ้อมเอิญ
เปอร์เซ็นต์หมด
ซ้อมเอิญเจไปเลย แปดร้อยล้าน อืมนั่นก็คือหานติขายอ่ะ ไปก่ายมากก่ายไปก่ายมากะแวะอุดหนุนตีได้เด้ออยู่ทางเลขยี่สิบสาม อันนี้คือฮานตีเอก กายไปกายมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนเด้อนี่ร้านนี้เลย ขายน้ำก้อนขายเบียร์กลางคืนขายบ่หนึ่งโมงสองโมงขายบ่
ขาย
อืมเสนาจิมาเอิ้น เพราะว่าเพราะว่าอยู่เฮือนหัน โมโม่อะนะ มานอนนำเราบ่ได้ตื่นละอืมตอนนี้กำลังยุ่งบ่มีเวลามื้อนี้ตีบอก แต่ว่ามาเอาน้ำแข็งใส่ก่อน อันนี้ก็คือเป็น ทางเลขที่สิบสามและอันนี้ก็เป็นฮาน ตีเอง ตีนี่เอง อันนี้น้องตี โสด ว่ามีภัยอาบเจ้าชูโพส เซอร์หลายๆเด้ เซอร์หลายๆเด้ เซอร์มืดป่องอ่ะ พอแล้วในลูกคืน อันนี้ก็มะพร้าว มีปั้นมากไม้สุดพร้อม ช่วงนี้บ่มีแฟนบ่
โสด
เจ้าสู่พูดนะคะและเวรกรรมนำทัน <laughs> บ่เยอะ ผู้บ่าวบ่ได้มาหาแล้วบ่ โสดแล้วเนาะ
บ่มีแฟน
โสดแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะโสดแล้วโสดจริงๆยังพันเฮียนจบมเลยแล้วก็
ปีสิเข้ามหก
อืม กำลังมหกละบ่ทันมีแฟน อืม กินอะไรทั้งหมดปะนี่
ได้แล้ว
มา โอเค นี่ นี่ก็คือเป็น น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสจากหานติ อ่าไปเราไปชิมกันเบิ่งเลย มันเสียขึ้นมา ปากโอ้กระเป๋ามาคือ มารีวิว มารีวิวน้ำแข็งใส หานตีอีก อ่าเขาดู อืม แซ่บ คือไหมคะ เดี๋ยวค่อยไปรูดหุ้นแบบหลังตอนนี้ ตอนนี้กินก้อน ให้เบิ่งไกลๆอ่ะ มาเบิ่งไกลๆ อันนี้ก็คือ น้ำแข็งใส ร้านน้องตินี่ ใส่อันนี้มาเลย กิน เดี๋ยวค่อยลงถึงกัน อือหือ แซ่บแซ่บอีหลี ติดอ่างคน เขากายมา เขาจะมารีวิวแบบว่า เขาจะมาอ้างคน อืม และตอนนี้เฮากะมาผิดมือเนาะเพราะว่า ติบ่ว่างเลยมื้อนี้เพราะว่าติกำลัง เอาเอาเงินอ่ะสามล้านบาทให้เขาอยู่ <laughs> เพราะว่าติขายหวย คือลอตเตอรี่แหละ คือลอตเตอรี่อยู่ไทยแหละ ติขายหวย อันนี้ก็คือเป็นสินค้า สินค้าที่เป็นของตินั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นน้องติเอ้ย มานี่มา โนบอกกอง นี่อันนี้ก็เป็นน้อง เอ้ยอายหมดเลยแหม เออมามามานี่ นี่อันนี้ก็เป็นน้องของติ นี่ก็เป็นฮาน ฮานติถ้าว่าถ่ายกายไปกายมาก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนตีได้เด้อตอนนี้ตีกำลังขายเลขวุ่นมากเลยตอนนี้ และลินดากะ จะได้กลับเมื่อแต่งอยู่คอยกิบอยู่เฮือนละ เสียงทางเลขที่สิบสามก็จะประมาณนี้นี่นี่ก็เป็นหาน หาน้ำปั้น หาน้ำปั้นแล้วก็ตินั่งขายเลข สำหรับไผอยากเบิ่งแลหลายมือลินดาจึงมาอีกเพราะว่ามันนี่หันติโบโบว่างเนาะขอโทษขออภัย และทางข้าง ตัวนี้จะเป็นฮานพ่อของตีเนาะ อีกครึ่งหนึ่ง เอออีกนี่ก็คือแบ่งครึ่ง อันนี้ก็คือให้เขาเศร้า ให้ให้พี่พี่เวียดเศร้า ให้พี่น้องเวียดนามเศร้าเนาะ และ นี่กะ เป็นน้อง น้องทัดของตี นี่ ตอนนี้ก็
กำลังซื้อเลข
ความฝันเนาะความฝันอัน ความฝัน
เป็นร้อยล้าน
เออแปดร้อยล้านสามล้านบาทของอัน ของน้องแจมมหกแต่ว่า อาชีพที่อยากที่รวยคืออะไรก็ อยากรวยทางลัด อยากรวยแบบว่าบ่ต้องออกเหือ อยากรวยแบบว่า
รวยตามความฝัน
ฮอดอัน เลขออกก็ให้รวยเลย
หาเงินตามความฝัน
อ่า ฝันให้ไกลเนาะ แล้วไปให้ถึงซื้อเลขแปดร้อยล้าน ลินดาก็ซื้อคือกันเมื่อนี้ลินดาก็ซื้อลินดาซื้ออ่ะสองร้อยกว่าบาท ลินดาก็ความฝันแปดร้อยล้านคือกัน อ่า และสำหรับที่ว่าบ่ได้มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเลยเพราะว่า <coughs> ลินดาขายเครื่องออนไลน์ ลินดาขายไลฟ์ขายเสื้อผ้า ลินดาก็เลยบ่ได้ค่อยถ่ายคลิป แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วกลับมาถ่ายคลิป ให้ทุกคนได้เบิ่งเลยเด้อ เดี๋ยวเฮาก็จะลาตีแล้วก็จะอ้อมเมือแล้ว ตอนนี้เฮามานั่งรีบกับติหลายมื้อลินดาซึ่งมาอีกเนาะ หลายมื้อค่อยมาเบิ่งว่าสัมภาษณ์ว่าเป็นแนวใดแต่ว่าช่วงนี้ฮะอีตูดอีตูนนางนางเมื่อยไหม เป็นคนคนเดียว แต่ว่าขายสามอย่างสี่อย่างขายน้ำปั้น ขายเบียร์ขายเลขบริพักเลย น้องๆมาช่วย อ่าและตอนนี้ อาหารก็จะเป็นครอบตี แล้วแต่จะออกมาแล้วนะ โอเค